เจ้าที่ศาลเจ้าปู่และทุกหมู่บ้านเนาะ เรียกว่าศาลประจำหมู่บ้าน
ครับ
เรียกว่าหนึ่งเรียกว่ากระท่อมตา ตามภาษาพื้นบ้านเราว่ากระท่อมตา
ภาษาเขมรตาเขาเรียกว่าอะไร
ก็กระตม กระตมเนี่ยตา
กระตม ภาษาเขมรนะพี่น้อง ประมาณนี้เลย
กระท่อมเนี่ยตา
ครับผม
ถ้าไทยเรียกว่าศาล
ไทยว่าศาลเนาะตาเนาะ
ศาลเจ้าปู่เจ้าย่า
ตั้งมานานยังตา เห็นเลยไหม
โอ้ย ตั้งแต่ตาอายุ 70 กว่าปีแล้วเนาะ 75 ปี 74 ปีแล้วแหละ ก็คงจะตั้งเกินนั่นแหละ
เกินแน่นอนเนาะตาเนาะ
เกิน เกิน
เกินแน่นอน เพราะนี่
แต่ปู่ย่าตาทวดเนี่ย
แต่ปู่ย่าตาทวดเนาะตาเนาะ
ปู่ย่าตาทวดเลย
แล้วคราวนี้พี่น้องก็สงสัยหินที่เราเอามาตั้งเป็นตัวแทนของ
โอ้ หินนี่นะ
ยังไงตา
อันนี้ตานี่ก็จำได้เนาะ เพราะตอนที่เขาไปเอามาเนี่ย ครับ ก็ตาก็อยู่วัยรุ่นอยู่ ประมาณ 8-9 ปีแล้วแหละ
ครับ
คือเนี่ย คน <coughs> เฒ่าแก่แต่ก่อนเนี่ย ก็ท่านมีนามีไร่อยู่ในป่า เรียกป่าสะแกเนาะ ป่าสะแก แล้วก็มีจอมปลวก จอมปลวกหนึ่ง ไปเห็นหินนี่แหละ หิน
ครับ
ไม่รู้หินหลักอะไรอยู่บนจอมปลวก คือนาพ่อพรหม ชื่อนาแกนะอยู่ป่าสะแก เลยก็ปรึกษาคนเฒ่าคนแก่ว่า โอ้ เราก็อยากเอาเชิญมาไว้อยู่ในหมู่บ้านของเรา
ครับ
เลยตอนนั้นก็จำได้อยู่ว่าหลายคนหลายท่านผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย ครับ พากันเตรียม มีวัวเทียมเกวียน ควายเทียมเกวียนไปรับมา คือไปเอามาเนาะ ว่างั้นเถอะเนาะ
พี่น้อง แล้วทีนี้เราจะถามตาให้ คือว่าที่เรื่องที่ตาพูดอยู่นี่มัน 50 ปีกว่าที่แล้ว ประมาณเท่าไหร่ตา เกินเนาะตาเนาะ
เกิน เกินอยู่ เพราะตานี่ 70 แล้ว
คือพี่น้องอาจจะได้ยินตาแกพูดคำว่าเกวียน คือสมัย
อันนี้
มันนานจริงๆ คือ
อันนี้คือ
นานจริง
แต่ก่อนก็มีอยู่ แต่ไม่ใช่เป็นหินนะเนาะ เขาอาจจะทำเป็นไม้เป็นอะไร เป็นศาล แต่ไปเห็นนี่เลยจึงไปเชิญมาเป็นหลักหิน
ครับ
หลักหินของโบราณ
คืออย่างนี้พี่น้อง คือตาแกบอกว่ามีคนไปเจอเป็นหลักหิน เป็นหินอยู่บนจอมปลวกเนาะตา
จอมปลวก
คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเขาเห็นพี่น้อง เขาก็ไปเชิญมา ก็จับขบวนแห่เนาะตาเนาะ
นั่นแหละ เอามาไหว้
เกวียน
สักการะบูชาในหมู่บ้านเรา
ครับ ครับ
เลยก็พากันนี่แหละ ไปแห่แหนมาเนาะ ไปรับมาคือมีเกวียน
ครับ
มีล้อ
ครับ
ตอนเอามานี่ก็รู้สึกว่า <coughs> ก็ยังมีพิษแปลกอยู่ว่า ใส่วัว ใส่ในล้อในเกวียนมาก็ตื่น วัวควายตื่นเหมือนกัน แต่
ควายตื่น
ตื่น มีเหตุการณ์แล้วก็เอามานี่แหละ เอามาเป็น
ครับ
มาตั้งไว้ในกลางที่หนองสาธารณะของเรา จึงได้สักการะบูชากันมาถึง สืบทอดกันมาทุกวันนี้เนาะ ก็ <coughs> ทุกปี ทุกผู้ใหญ่ต้องทำเพราะมันมีขนบประเพณีเนาะ ก็ทุกทีที่มาเซ่นไหว้เนี่ยก็เห็นความ
ครับ
<coughs> พิเศษอยู่คือหนึ่ง
ยังไงตา
ตายายเนี่ยที่จะเข้าทรงร่างของผู้ที่จะมาสัมผัสได้
ครับ
คือท่านจะเลือกคนที่ไม่กินเหล้ากินยา
คือไม่กินเหล้า
ไม่กินเหล้าไม่กินยาเนี่ยแปลก แต่ก่อนว่าทำไมลุงจึงว่าเอ๊ะหมู่บ้านเราตาเรานี่ที่แกใช่คนบริสุทธิ์จริง
ครับ
คนอื่นถ้ากินเหล้ากินยาท่านจะไม่เข้าสิงร่างเลย
ไม่แตะต้องเลย
แต่ก่อนมีชื่อหลายหลายหลายยาอยู่ ชื่อยายจันแกก็ไม่กินเหล้ากินยา ก็เวลาทำบุญบ้านมาก็จะมีสิงสถิตอยู่กับแกเนาะ ก็มารำมาพูดมาคุยมาจากับลูกหลาน แต่ในทุกวันนี้คือป้าสงวนเนี่ยหลายปีแล้วที่ไปอยู่ในร่างของป้าสงวน
ที่พี่น้อง
ที่ผ่านมาที่
พี่น้องครับ คือตาแกกำลังอธิบายว่า คือมีร่าง เป็นร่างของตาปู่ มีสองคน ร่างคนแรกคือยายจัน แต่ปัจจุบันนี้ร่างคนที่สองคือยายหงวนพี่น้อง
ร่างที่สองคือยายหงวน แกอายุนี่ 80 กว่าปีแล้ว
เป็นร่างเนาะ
แล้วก็มาเนี่ย วันเนี้ยที่เรามาก็ปรากฏการณ์เห็นเลยว่า พอป้าหงวนเนี่ยแกไปจุดธูปสักการะบูชาก็เริ่มเข้า
ครับ
เริ่มสิงเริ่มเข้าแล้ว ก็เห็นสายตาหลายคนอยู่เนาะ
ครับ
อันนี้ท่านป้าหงวนเนี่ยแกไม่เลย ไม่กินเหล้ากินยา ไม่อะไรเลย เข้าร่างทรงที่บริสุทธิ์ อันนี้ตามประวัติที่ตาได้สัมผัสมาเนาะ ก็นี่
ตาอยู่ในเหตุการณ์เนาะ
อยู่ในเหตุการณ์ แต่ไอ้นายนี่มาถ่ายคลิปอาจจะไม่ทัน
ไม่ทันตา ไม่ทันจริงๆ
ไม่ทัน
ไม่ทันจริงๆ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็จะตัดส่งไปให้ก็ได้
ครับ
เพราะหลายคนอยู่
คือตาจำได้ไหมว่าตอนร่างที่สองนี่ ร่างที่สองที่ชื่อยายหงวนนี่ โดนจับร่างครั้งแรกนี่ อายุคนที่ชื่อยายหงวนนี่ อายุแกประมาณเท่าไหร่ตอนนั้นครับ
โอ้ อายุแกก็อยู่ประมาณสัก
ยังสาวอยู่ไหม
ยังไม่สาวหรอก ตอนนั้นก็ยายจันแกยังอยู่เนาะ
ครับ โอ้ คือร่างแรกยังอยู่
ยังอยู่ แต่ร่างแรกนี่ได้ละสังขารไป
ครับ
แล้วลงไป แล้วก็นี่แหละมาเข้าร่างของป้าหงวน
ครับ
ว่างั้นเถอะเนาะ
ครับ
ก็หลายปีแล้วแหละ ตั้งแต่อายุแต่คงจะมีครอบครัวแล้วแหละ มีครอบครัวแล้ว
มีครอบครัวแล้ว
ครอบครัวแล้วแหละ
คืออย่างงี้พี่น้อง คือร่างแรกของตาปู่นี่คือยายจัน คือแกเสีย พอแกเสียปุ๊บแกก็มาจับยายหงวนเนาะลุงเนาะ
ใช่ ใช่
แกก็มาจับร่างยายหงวน ตอนยายหงวนมีครอบครัวแล้วแหละ
มีแล้ว
เรื่องนี้ก็เกิดประมาณก็ โอ้โห
หลายปี
นานแล้วเนาะ ร่างสองก็นานแล้วเนาะ อภินิหารก็เยอะแยะเนาะตาเนาะ
ก็ถือว่า
ครับ
เราก็ ในหมู่บ้านเราและข้างเคียงนี่ก็เขาก็นับถือเนาะ
ครับ
ก็คนที่สมหวังก็หลายคนอยู่ <coughs> อันนี้ด้วยความเชื่อถือ
ครับ
อันนี้เราก็ไปตามเหตุการณ์
ครับ
อันนี้พูดตามเรื่องที่ตาประสบการณ์มาเนาะ
พี่น้อง มันเป็นอย่างงี้พี่น้อง คือที่แอดมินถ่ายดูนี่คือว่า คือไม่ได้อยากให้พี่น้องงมงาย คือถ่ายตามประสบการณ์ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเห็นน่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเห็นแบบไหนเขาก็เล่ามาอย่างนั้นเลยพี่น้อง
เราไม่ได้สร้างภาพ เราพูด
ไม่ได้ให้พี่น้องงมงาย ตามที่เราเห็น ไม่ได้ให้พี่น้องเชื่อ ให้พี่น้องฟังเป็นนิทานก็แล้วกัน ถือว่าพี่น้องฟังเป็นนิทาน เป็นเรื่องเล่า เป็นเรื่องอะไรสนุกสนุก
อันนี้สำหรับตา แต่สำหรับคนอื่นเราก็ไม่รู้เนาะ
เราก็ไม่รู้ครับ อันนี้
อันนี้ประสบการณ์ของ
ใช่ครับ
นี่เราก็พูดตามความจริงนี่แหละ ตามนั้นแหละ
ก็นี่แหละพี่น้อง ก็คือสรุปแล้วตามที่ตาเล่ามา คือหินสองอันนี้แต่ก่อนก็อยู่ทุ่งนา นู่นไกลนา ก็ไปเจออยู่บนจอมปลวก ก็ไปเลย คนเฒ่าคนแก่ก็เลยประชุมกันเอาเกวียนไปรับมา พอรับมาแล้วก็ใครเป็นคนสร้างศาลให้ครับ
ก็ชาวบ้านเรา
ชาวบ้านเราเนี่ยรวมกัน
ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่แต่ก่อนเนาะ ก็ร่วมกันทำบุญ
ครับ
ทำอะไรก็สามัคคีกันมาตลอด ครับ จนถึงปัจจุบันนี่แหละ
ครับ เอาตาพูดชื่อศาลหน่อยครับ ศาลนี้ชื่อว่าศาลอะไรครับ
ก็ศาลเจ้าปู่อุดม
ศาลเจ้าปู่อุดม แม่เพ็ญศรี แม่เพ็ญศรีเนาะ ตั้งอยู่ตรงไหนตา
ตั้งอยู่นี่แหละ กลางหนองสาธารณะเรานี่แหละ
กลางสาธารณะเราเนี่ยเนาะ กลางตลาดหมู่บ้านเนาะ
ต้นโพ ต้นโพ
ต้นโพใหญ่ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์พี่น้อง เอาเป็นว่าอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ก็แล้วกันครับ
จังหวัดเรานี่แหละ ตำบลบ้านยางเรานี่แหละ
ตำบลบ้านยางเนาะ กลัวตาแกอาจจะไม่กล้าบอกชื่อหมู่บ้านก็ไม่เป็นไร เอาแค่นี้ พี่น้องครับ คลิปนี้ก็ได้ความรู้เรื่องหินศาล
ในหมู่บ้าน
ว่าหินนี่มายังไง ศาลนี่ทำยังไง ก็คนเฒ่าคนแก่ก็เล่าให้ฟังประมาณนี้ ตาแกก็ได้ข้อมูลมาประมาณนี้นะครับ พี่น้องคนไหนถูกใจก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะพี่น้อง เวลาคลิปใหม่มันมา มันจะได้แจ้งเตือนพี่น้องครับ คลิปนี้กับผมกับคุณตาสนอง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี
ครับ ผมอำนาจ เรืองไพศาล ช่องผักสดนะครับผม ขอติดตามผมหน่อย กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับผม
แจ้